ไปเลยอย่าเขายอมได้ครับไปเลยพี่แวว
ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับสายสุนีย์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ สายสุนีย์ทำเต็มที่แล้วค่ะ พยายามสุดๆ พยายามเท่าที่ตัวเองซ้อมมา แต่ก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะได้เหรียญทองแต่ทำไม่ได้ แต่ในส่วนของสายสุนีย์ก็ถือว่าเต็มร้อยจริงๆค่ะ ทำจนสุดกำลังทำจนสุดความสามารถที่ตัวเองซ้อมมานะคะ แต่วันนี้วันนี้สายสุนีย์ก็ยังได้เหรียญกลับค่ะ สายสุนีย์ก็จะตั้งเป้าเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าสายสุนีย์เคยบอกแล้วว่าจะไปปารีสอีก จะเก็บประสบการณ์วันนี้ เป็นประสบการณ์ที่สอนสอนอย่างทำให้ตัวเองรู้เลยว่าตัวเองมีจุดอ่อนอะไรบ้าง จะต้องพยายามมากกว่านี้ เราว่าเราพยายามสุดๆแล้ว แต่เราพยายามไม่ถึง แต่ตอนนี้บอกตัวเองแล้วว่า จะไปปารีสแล้วก็จะพยายามมากกว่านี้สองเท่าค่ะ ยังไงก็ฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะคะ สายสุนีย์จบภารกิจละ แต่ยังเพื่อนๆหลายกีฬายังไม่จบภารกิจ พาราลิมปิกของคนไทยยังไม่ไม่จบนะคะ ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่พี่ฝากพี่พี่ขอเธออย่างได้เปล่า ถ้าเธอกลับไปใส่บาตรนะ เธอกรวดน้ำให้ต่อผม นั่นคือคนที่เป็นคนขอร้องให้ผมทำฟันดาบ ผมปฏิเสธสามครั้งเขายังขอร้องผม ผมก็ไม่เห็นใครแล้วถ้าพี่พิจิตรไปทำประเทศไทยไม่มี
นะโค้ชโค้ชสุดๆกับแววเลยอะ
ต่อพงษ์อะยศ
แต่เรา
จำไม่ได้
โค้ชแต่ไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะ
ต่อพงษ์ยศอะไรจำไม่ได้แล้ว
พี่ว่าสุดๆสุดๆฝั่งมุกเหมือนกันนะสุดๆเหมือนกันค่ะ
ผมผมมาทำไม่ได้อะพี่แวว บอกงั้นเถอะ
เลขาสมาคม
ในในกลุ่มเนี้ยพี่แววทำได้มากที่สุดแล้ว
สุดยอดนะ
สุดยอดแล้ว เราใกล้ใกล้ไม่ใกล้
ไอ้แววรู้จักต่อพงษ์ไหม
จาก
นี่นี่ไม่รู้
ต่อพงกุลชิตน่ะนะ